เวลาพูดเรื่องสติ ก็ให้ระลึกไว้ว่าสตินั้น มีหลายอย่างหลายแบบ สติเฉยๆ หรือว่ามิจฉาสติหรือว่าสัมมาสติ สติเฉยๆนี่เราก็ มีอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ที่เราทำงานทำการต่างๆได้ก็ อาศัยสติ เริ่มตั้งแต่ที่ทำให้เรา ไม่หลับไหล หรือว่า ไม่ถึงกับวิปลาส คือไม่เป็นบ้า นี่ก็อาศัยที่เรามีสติ เป็นเครื่องทรงใจเอาไว้ แล้วก็เวลาทำงานทำการต่างๆแล้วก็อาศัยสตินั่นแหละ เป็นสิ่งที่ดึงเอา ความจำต่างๆเอามาใช้งาน ตั้งแต่ทำครัว นะ ตั้งแต่การที่จะ พูดคุยกับคน จำชื่อได้ จำวันเวลาได้ จำได้ว่า เราทำวัดกี่โมง เราบิณฑบาตกี่โมงอันนี้ก็อาศัยสติเป็นเครื่องดึงเอา ข้อมูลความจำที่มีอยู่ในสมองนี้เอามาใช้ นะสติทำหน้าที่นี้คือ ดึงเอา เอาข้อมูลที่มีอยู่ในหัวนั่นแหละเอามาใช้ บางทีเราก็เรียกว่าสติคือความจำ แต่ว่าที่เรา พยายาม เจริญให้มากก็คือสัมมาสติ สัมมาสติเป็นยังไงก็คือไม่ได้รู้เรื่องข้างนอก ไม่ได้จำได้ในเรื่องอื่นๆแต่จำได้ในเรื่องของ กายและใจ เรื่องของตัวเราเอง เรื่องของกายและใจก็อย่างที่เราได้ สาธยายเมื่อกี้นี้นะ รู้เรื่องกายรู้เรื่องเวทนารู้เรื่องจิตรู้เรื่องธรรม ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องตัวเรานั่นแหละ เราอาจจะมี สติระลึกได้ในเรื่องอื่น แต่อันนั้นยังไม่ใช่สัมมาสติจนกว่าจะเป็นการระลึกได้ ในเรื่องที่เกี่ยวกับ กายเวทนาจิตธรรมหรือเรียกง่ายๆว่ากายและใจ หรือถ้าพูดให้ชัดกว่านั้นคือเรื่องรูปและนาม แล้วก็เมื่อระลึกได้เนี่ยจะต้องมีลักษณะอย่างหนึ่งตามมาคือว่า ไม่พลัดเข้าไปในความพอใจความไม่พอใจ โสมนัสหรือโทมนัสหรือยินดียินร้าย แล้วทำไมถึงต้อง ทรงใจไว้ ไม่เข้าไปในความพอใจและความไม่พอใจ ก็เพราะมันเป็นกับดักนั่นเอง กับดักของมาร ความพอใจความไม่พอใจ อันนี้จะเรียกง่ายๆคือเป็นกับดักของมาร เมื่อเราพอใจเราก็เข้าไปยึดเอาไว้ ด้วยความอยากเมื่อเราไม่พอใจเราก็เข้าไปเหมือนกัน เข้าไปเพื่อจะขับไส ผลักออกไป ไม่ว่าจะเข้าไป เพื่อ ยึดเอาไว้เป็นเจ้าของหรือผลักไสออกไป มันก็ เท่ากับทำให้เราตกอยู่ใน หลุมหรือบ่วงของมาร เวลาพรานก็จะจับสัตว์เนี่ย เขาก็ใช้สองวิธี วิธีแรกก็เอาเหยื่อที่สัตว์นั้นชอบเนี่ย มาล่อ เช่นเอาหนอนเอาแมลงมาล่อปลา ปลา เห็นก็เกิดความยินดี ก็จะเข้าไปฮุบ เมื่อเข้าไปฮุบก็ โดนเบี่ยวโดนโดนเบ็ด โดนเบ็ดนี่มันเกี่ยว เกี่ยวปากติดไปเลย ก็เลย กลายเป็นอาหารของ ชาวประมงไป เอาสิ่งที่น่ายินดีมาล่อ ถ้าเข้าไป ด้วยความ อยาก ก็เสร็จโดนเบ็ดเกี่ยวเกาะนะ มารก็ใช้วิธีนี้กับเรา เอาสิ่งที่น่า พอใจมาล่อ แต่บางทีก็เอาสิ่งที่ไม่น่าพอใจมาล่อได้เหมือนกันนะ เวลาจับไก่ป่าหรือว่า จับนกที่เราต่อนกต่อไก่เนี่ยก็ก็เอานกตัวผู้เนี่ยมาล่อ มาส่งเสียง ไก่ป่าหรือว่าเจ้าของถิ่น มันได้ยินมันก็ไม่ชอบ มันก็ไม่พอใจว่ามี มีสัตว์มาลุกล้ำถิ่นของมันมันก็จะเข้าไป เข้าไปทำไมเข้าไปไล่ แต่ว่าพอเข้าไปไล่ ไม่ทันจะเข้าไปถึงตัวก็ ติดกับดักของพรานที่เขาล่อเอาไว้ อาจจะทำเป็นกรงเอาไว้อาจจะทำเป็นบ่วงเอาไว้ เขาล่อไก่ด้วยวิธีนี้ล่อนกด้วยวิธีนี้ เพราะอาศัยความอยากจะผลักไสออกไป ที่อยากจะผลักไสไปเพราะมีความไม่พอใจ เรามีอารมณ์ใดก็ตามที่เราไม่พอใจเราก็อยากจะผลักไสอยากจะไปห้ามอยากจะไปกดอยากจะไป ขจัดออกไป เมื่อเราเผลอเข้าไป เราก็เสร็จ เกิดการปรุงแต่งเข้าไปในอารมณ์นั้น พัวพัน พันตู แล้วเราก็ จมอยู่ในอารมณ์ในสภาวะเช่นนั้นเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นอุปาทานก็ได้อุปาทานบาลีกับอุปาทานภาษาไทยไม่เหมือนกับอุปาทานภาษาไทยมัน ความหมายอย่างหนึ่ง เมื่อคำว่ามานะในภาษาไทยกับมานะภาษาบาลีก็ไม่เหมือนกัน มานะภาษาไทยเป็นของดีเรียกว่ามานะพยายาม เอามาตั้งเป็นชื่อคนก็เยอะ เพราะเข้าใจว่ามานะแปลว่าพยายาม แต่มานะภาษาบาลีนั้นมันเป็นกิเลส ความถือตัว ความอยากใหญ่อยากดังอันเนี้ยเรียกมานะ เป็นกิเลสอย่างหนึ่ง อุปาทานก็เหมือนอุปาทานภาษาบาลีก็แปลว่าความยึด นะความยึดมั่น ยึดติดถือมั่น อุปาทานภาษาไทยก็อาจจะแปลว่าความ หลงเข้าใจ ก็ไม่ดีเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ตรงกับภาษาบาลีภาษาบาลีอุปาทานแปลว่าความยึดติด มันเริ่มจาก ความอยากก่อนคือตัณหา เราอยากอะไรก็ตาม มันก็จะพลัดเข้าไป กลายเป็นความยึดเช่นอยากได้อะไร มันก็จะยึดตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่ายึดในความเป็นเจ้าของ คือยังไม่ได้มานะแต่ยึดเอาไว้ก่อนว่า ฉันจะต้องเป็นเจ้าของให้ได้ ฉันจะต้องเป็นเจ้าของให้ได้ ก็เอาแต่คิดเนี่ย บางทีนอนก็คิดกินก็คิดยึด ในความเป็นเจ้าของ ทั้งๆที่ยังไม่ทันจะได้มาเลยแต่ว่าจะต้องทำให้ได้ อุปทานจะมีลักษณะนี้นะ คือมันยึดเอาไว้ แล้วเอาแต่คิดปรุงแต่งนะ เราไม่ชอบใครเราโกรธใครเราเกลียดใครเราก็จะ เก็บคนนั้นหรือเก็บเรื่องนั้นเอามาคิด ไม่ปล่อยไม่วางนี่ก็อุปทาน เราไม่ได้ยึดเฉพาะในสิ่งที่ อยากได้ ไอ้สิ่งที่ไม่อยากได้ก็ยึด ยึดด้วยความอยากที่จะผลักไสออกไป นอกจากนั้นเรายังยึดในสิ่งที่เป็นนามธรรมด้วยไม่ใช่สิ่งที่เป็นรูปธรรม เราไม่ได้อุปทาน อยากได้เงิน หรือว่าได้เงินมาแล้วก็ยึดว่านี่เป็นของเราเงินนี่เป็นของเราบ้านนี่เป็นของเรา แต่เรายังยึดในสิ่งที่เป็นนามธรรมเช่น ชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่ หรือว่า สถานะ หรือว่ายึดความคิด ว่าความคิดนี้ของเรานี่แหละถูกเยี่ยมเลิศ เวลาทำครัวก็อาจจะ ขัดแย้งกันเพราะว่าวิธีการทำครัวไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เรียกว่า ติดยึดในทิฏฐิเขาเรียกว่าทิฏฐุปาทาน ติดยึดในความคิด บางทียังไม่ทันจะลงมือทำก็เถียงกันซะแล้วเพราะความคิดไม่ลงกัน อันนี้ก็ก็ทำให้เกิด ความทุกข์เกิดความขัดแย้งขึ้นมาได้ ติดยึด ในวิธีการ ว่าอย่างนี้แหละฉันต้องทำให้ได้ ถ้าใครมาขัดขวางฉันก็ไม่พอใจ อย่างมีเด็กเนี่ยเด็กน้อย อยากจะใส่บาตรพระ เคยไปบิณฑบาตแถววังเข้เนี่ยเด็กเนี่ยอยากจะใส่บาตรเด็กตัวน้อยๆตัวน้อยๆก็สามขวบ แต่แม่เนี่ยเห็นว่าเด็กยังเล็กไปนะ แม่ก็เลยจะใส่บาตรเอง เด็กนี่ด้วยความ ยึดเอาไว้ว่าต้องใส่ให้ได้ อาจจะเพราะคิดว่าเออใส่แล้วมันดีใส่แล้วได้บุญนะ ตามที่แม่สอน แต่พอแม่ให้แม่ให้ใส่ก็เลยโมโห เอามือตีแม่ อยากได้บุญ อยากได้บุญมากเลยกลายเป็นบาปไปซะแล้ว นะเพราะว่าเกิดโทสะ แล้วก็ตีแม่เนี่ยมันก็เป็นบาปน้อยๆของเด็ก อันนี้ก็ทำด้วยอุปทานนะอุปทานคือความยึด พอยึดไปแล้วนี่อะไรที่มันมาขัดมาขวาง ก็ทำให้เกิดความไม่พอใจ อุปทานในบุญก็ทำให้เกิดบาปได้นะอย่างเด็กน้อยๆเนี่ยนะ มีความยึดว่าใส่บาตรแล้วมันดี แต่พอแม่ไม่ยอมก็ กลายเป็นทำบาปกับแม่ ถ้าลองพิจารณาดูดีๆการ มีอุปทานเนี่ย มันนอกจากจะทำให้เราทุกข์แล้ว มันยังทำให้เรา ทำในสิ่งที่ตรงข้าม กับสิ่งที่เราอยาก อย่างที่สวนโมนี่ก็มีเรื่องเล่าว่า ชาวบ้านชอบเข้ามาตัด เอาหน่อไม้ หน่อไม้ยังไม่ทันจะ ขึ้นดีเลยยังอ่อนๆอยู่เลย ก็ชาวบ้านก็มาตัดแล้วเพราะว่าแย่งกัน ถ้าไม่ตัดก็อด แม่ชีก็ อยากจะรอให้มันแก่สักหน่อยนะ แต่ว่าก็ไม่เคย ได้เห็น หน่อไม้มัน รอดมือชาวบ้านสักที ก็บอกชาวบ้านว่าให้มันโตขึ้นอีกหน่อยนะก็ไม่ได้ผล เสร็จแล้ววันนึงก็ไปเจอหน่อไม้อ่อนเข้า เสร็จแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าถ้า ถ้าปล่อยไว้นะ ชาวบ้านก็มาตัด ไม่อยากให้ชาวบ้านตัดเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ตัดเสียเองเลย ตัดเสียเองเพื่อได้เป็นการ ขัดขวางไม่ให้ชาวบ้านมามาตัด ก็กลายเป็นว่าตัวเอง ไม่อยากให้คนอื่นมาตัดแต่ตัวเองก็ตัดเสียเอง อันนี้ก็อุปทานเหมือนกันนะคือความยึด ความยึดว่าตัดไม่ได้ตัดไม่ได้เมื่อมีมีคนตัดก็ไม่อยากให้เขาตัดต้องการเอาชนะ ก็เลยตัดเอง แต่บางสิ่งบางอย่างนี่มันมีอุปทานในสักอย่างแล้วเนี่ยเราก็จะทำในสิ่งที่ตรงข้าม กับสิ่งที่เราอยาก แม่จะพาลูกไปเที่ยว วันเสาร์วันอาทิตย์จะไปเที่ยวทางไกล จะไปเที่ยวให้สนุกเลย รีบออกอยากตั้งใจว่าจะออกแต่เช้าจะได้ไปถึงที่นั่นแต่เนิ่นๆแล้วก็มีเวลานานๆ หาความสุขให้เต็มที่นะที่ชายหาดชายทะเล แต่ว่า สามีก็ตื่นสาย ลูกก็ ช้า แม่ก็เลยโกรธ หงุดหงิดแล้วโมโห ว่าทำให้เสียแผน จะไปสนุกกัน แต่กลับมามีอุปสรรคโกรธนะ อ้าวก็จะไปเที่ยวไม่เหรอจะไปสนุกไม่เหรอแล้วจะโกรธทำไม ใช่ไหม จะไปเที่ยวทั้งทียังมา เครียดยังมาโมโหอะไรอีก แต่ก็เผลอเครียดเผลอโกรธไม่ได้เพราะว่า มันอยากจะไปสนุกไงอยากจะไปสนุก นานๆแต่ว่า มีอุปสรรคซะก่อนไม่เป็นไปตามแผน ไอ้ความอยากและความยึดเมื่อมันไม่ได้เป็นไปตามใจมันก็ ทำให้เกิดโทสะขึ้นมา ก็เป็นว่าแทนที่จะไปเที่ยวแทนที่จะไปสนุกกับครอบครัวให้สบายใจ ก็กลายเป็นเกิดขัดแย้งกันขึ้นมาเพราะเรื่องไปเที่ยว ไปเที่ยวแทนที่จะทำให้สนุกแทนที่จะทำให้ครอบครัวสามัคคีกันกลับทำให้ครอบครัว ไม่ถูกกันหรือว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน มันกลายเป็นตรงกันข้ามเพราะอะไรเพราะอุปาทาน เพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะอุปาทานเนี่ย อุปาทานในเรื่องใดก็ตามมันทำให้เราทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกันได้ อยากจะปฏิบัติธรรม นะเคยมีนะอยากจะปฏิบัติธรรม ตั้งใจมาปฏิบัติธรรมให้ดี อยากจะมีเวลานานๆโยมพ่อมาหาโยมแม่มาหาเพื่อนมาหา อารมณ์เสียเลยนะ ว่ามาขวางการปฏิบัติธรรม เราปฏิบัติเราต้องการปฏิบัติธรรมเพื่อที่เราจะได้มีสติจิตใจผ่องใส แต่ความอยากเช่นนั้น ทำให้จิตใจเราไม่ผ่องใสจิตทำให้จิตใจเราเกิดความหงุดหงิดเพราะ พ่อแม่มามาเยี่ยมก็มาเยี่ยมด้วยความปรารถนาดี นะอันนี้เพราะความความอยากอยากปฏิบัติอยากเห็นผลการปฏิบัติอยากสงบอยากมีคุณวิเศษ ก็กลายเป็นว่ากลายเป็นเครียดกลายเป็นถอยหลังกลับไปแทนที่จะก้าวหน้าเพราะว่าความอยากเนี่ย นะเป็นกันบ้างหรือเปล่านะ และที่อยากจะให้ใจสงบ มันยิ่งไม่สงบ บางทีก็หนักกว่านั้นนะ อย่างที่ในอเมริกานี่เขามีการ เถียงกันทะเลาะกันระหว่างฝ่ายที่เห็นด้วยกับการทำแท้งกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการทำแท้ง ฝ่ายที่ ไม่เห็นด้วยกับการทำแท้งก็บอกชีวิตนี้มีค่า การทำแท้งนี่บาปแต่ว่าผู้ที่ เห็นด้วยกับการทำแท้งก็ยังทำ มีเสรีภาพที่จะทำแท้งกันต่อไป พวกที่คัดค้านการทำแท้งก็เลยมาประท้วงกันที่คลินิกทำแท้ง เพราะบางประเทศบางรัฐนี่เขาอนุญาตให้ทำแท้งได้ ประท้วงไม่ให้หมอไม่ให้พยาบาลเข้าไปทำแท้ง ก็ห้ามไม่ได้ คนที่ประท้วงก็เลยไม่พอใจ พยายามที่จะเอาชนะให้ได้ ท้ายก็เลย บุกเข้าไปในคลินิกทำแท้งเอาปืนเข้าไปยิงหมอและพยาบาล ถึงแก่ความตาย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเราค้านการทำแท้งไปว่าชีวิตนี้มีค่า เห็นว่าการทำแท้งนี้เป็นการฆ่าชนิดหนึ่ง สุดท้ายก็ลงมือฆ่าเขาเสียเอง เพราะต้องการยับยั้งการฆ่า ฆ่าเขาเพื่อต้องการยุติการฆ่าอันนี้แหละอุปาทานแหละ ศาสนาบอกห้ามฆ่าแต่เสร็จแล้วก็ลงมือฆ่าเขาเอง นี่แหละเป็นเพราะทิฏฐุปาทานนะ อุปาทานในความคิด ยึดติดในความคิด บางทีความยึดติดในความคิดนี่มันทำให้ คนเราทำร้ายกันในนามของพระเจ้าในนามของศาสนาได้ พระเจ้าสอนว่าอย่าฆ่ากันรักเพื่อมนุษย์ เหมือนรักตัวเราเอง เสร็จแล้วก็ฆ่ากัน ก็อ้างศาสนาก็อ้างจริงด้วยตั้งใจจริงเนี่ยอย่าง บินลาเดนเนี่ย มีศรัทธาในศาสนามากแต่เป็นศรัทธาที่มันเป็นกลายเป็นอุปาทานไป ก็เข้าไป ทำร้ายคนอื่น ทำร้ายแม้กระทั่งคนในศาสนาเดียวกันแต่ว่าต่างนิกาย หรือว่า ทำร้ายคนมุสลิมที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเอง ก็ฆ่าเขาซะ และบางทีเรา ยึดถืออะไรก็ตามเนี่ยแม้จะเป็นสิ่งดีนะแต่ถ้า ถ้ามันยึดถือจนกลายเป็นอุปาทานไป มันก็กลายเป็น ร้ายได้เหมือนกัน การนับถือหรือการเชื่ออะไรก็ตาม บางทีเชื่ออะไรไม่สำคัญเท่ากับว่าเชื่ออย่างไร เชื่อในสิ่งที่ดีแต่เชื่อด้วยความงมงายอุปาทานมันก็ทำให้ทำในสิ่งที่ชั่วได้ อันนี้เราต้องต้องระวัง เราบางทีเราก็ เผลอมีอุปาทานในสิ่งต่างๆมากมาย แล้วก็อุปทานอย่างนึงคืออุปทานในเรื่องของ ชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่ง มีตำแหน่งอะไรมันก็จะยึดเอาไว้ จนกระทั่ง ไปเข้าใจว่านั่นแหละคือตัวเรา ตัวเราของเรา อย่างนายตำรวจบางคนนี่ เป็นตำรวจชื่อดังใครๆเห็นก็รู้จักใครๆเห็นก็ไหว้ เพราะว่าเป็นข่าว อยู่ตามหน้าหนังสือพิมพ์ วันหนึ่งไปกินอาหารในภัตตาคารคนแน่น อาหารก็มาช้า เพราะว่าบริกรหรือบอยเขาก็ ใครมาก่อนก็ได้ก่อน เมื่อตัวเองได้มาช้าก็เลยทนไม่ไหวก็เลยเรียกบริกรมา ไม่ใช่ต่อว่าธรรมดาแต่มาบอกว่าเนี่ยรู้ไหมอ้วอ้วเป็นใคร รู้ไหมอ้วเป็นใคร คือคิดว่า ถ้าเป็นยศพลตำรวจเอกนายตำรวจดังแล้วมันต้องได้รับการบริการ ดีกว่าคนอื่น ขนาดมากินอาหารนี่ยังแบกยกแบกตำแหน่งมาด้วย นี่ก็เป็นอุปทานอย่างหนึ่งนะทั้งที่ความเป็นนายตำรวจพลตำรวจเอกหรือความเป็น คนดังนี่มันเป็นแค่สมมุติ เขาเปรียบเสมือนกับหัวโขนนะเป็นหัวโขน มันใช้ได้ แต่เฉพาะเวลา อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ แต่เวลาไปกินข้าวไปโรงหนังเวลาเข้าส้วมนี้ต้องแบกไปด้วยไหม คนฉลาดก็ไม่แบกไป แต่ว่าคนโง่ที่หลงยึดติด ที่เราอุปาทานเนี่ยมันก็จะแบกไป แล้วก็ไม่มีความสุขนะไปไหนนี่ไม่มีคนทัก ก็จะไม่พอใจเหมือนกับดาราเนี่ยถ้าไปไหนแล้วไม่มีคนรู้จัก แม่มันทุกข์เหลือเกิน จะต้องแนะนำตัวว่า รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร บางทีมีเจ้าคณะจังหวัดนะรูปหนึ่งก็ ไปหาพระไปเยี่ยมวัดวัดหนึ่งพระลูกวัดไม่รู้จัก ก็เลยปฏิบัติกับตนเหมือนพระธรรมดาก็ไม่พอใจนะไป ถามพระรูปนั้นว่ารู้ไหมว่าฉันเป็นใคร นี่ก็ทุกข์อีกแบบหนึ่งนะ คือทุกข์เพราะว่าไม่มีคนรู้จัก ถ้าเราแบกเอา ตำแหน่งเอา สถานะ ด้วยความยึดติดหรืออุปาทานเนี่ย เราจะมีปัญหา บางทีนักปฏิบัติก็ก็ทะเลาะกัน เพราะว่า อีกฝ่ายหนึ่งนั้น เขา ไม่ได้ ไม่ได้สนใจว่าเป็นนักปฏิบัติหรือเปล่า หรือเถียงกันเถียงกันไม่ลงตัวก็บอกว่าเนี่ยฉันถือศีลแปดนะ แกถือศีลห้านะเพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าเถียง ศีลแปดต้องชนะ เพราะศีลแปดกิเลสน้อยกว่าอะไรทำนองนี้เนี่ยก็เป็นอุปทานแบบหนึ่ง คือแทนที่จะเอาถูกเอาผิดเอาเหตุผลมาว่ากันก็ เอาความเป็นนั่นเป็นนี่ มาชนะค้าขานกัน ไปไหนมาไหนไม่มีถ้ามีคนบอกว่าเออนี่เขาเป็นนักปฏิบัติธรรมนี่เป็นนักกรรมฐานนะแหม ปลื้มนะแต่ไปไหนมาไหนนี่ไม่มีใครรู้จักว่า ฉันเป็นนักกรรมฐาน ก็จะรู้สึกตัวลีบจะรู้สึกห่อเหี่ยวขึ้นมา นี่ก็เป็นอุปทานอย่างหนึ่งนะ เราเป็นอะไรก็ตามอย่าไปคิดว่ามันเราเป็นนั่นจริงๆนะมันก็แค่สมมุตินะความเป็นนักปฏิบัติ แม้กระทั่งความเป็นพระ มันก็เป็นสมมุตินะซึ่ง เราก็ต้อง ใช้ให้เป็น แต่จะไปยึดเอาไว้ไม่ได้ ยึดเอาไว้เป็นทุกข์ นะพระเขา เป็นพระและโยมเขา บางคนโยมเขาไม่รู้ประเพณีเขาก็ อาจจะ ไม่แสดงสัมมาคารวะนะไม่กราบไม่ไหว้อย่างถูกต้อง หรือบางทีเรา ใครๆคนหนึ่งเขาเราเรียกเราว่าพระอาจารย์นะแต่ว่า โยมคนนี้เรียกเราว่าพระหรือว่าหลวงพี่ ไม่พอใจขึ้นมา อันนั้นแหละมันอำนาจของอุปทานแหละ พอไปหลงยึดว่าเรา ไอ้ความเป็นพระอาจารย์นี่คือ คือตัวเราจริงๆนะ ที่จริงไม่ใช่มันเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาเรียกเราแค่นั้นเอง อุปทานนี่มันอุปทานในความเป็นนั่นเป็นนี่นี่มันก็ เป็นกับทุกคนแหละแม้กระทั่งเป็นพ่อเป็นแม่ นะก็มีอุปทานในความเป็นพ่อเป็นแม่ นะถ้าลูกเถียง หรือลูกแสดงความไม่เห็นด้วยเราพูดไปแล้วลูกไม่เห็นด้วยลูกแย้ง เราโกรธขึ้นมาเลย ทั้งที่ที่เขาพูดมาก็อาจจะมีเหตุมีผล แต่เราโกรธเพราะว่า ไม่เชื่อฟังแม่ไม่เชื่อฟังพ่อ ความยึดติดในความเป็นแม่มันก็มีนะ นี่ก็เป็นเป็นทุกข์อีกแบบหนึ่ง ถ้าให้ดีก็ต้องฟังว่าเออเขาพูดมาถูกไหมไม่ใช่ว่าเอาความเป็นแม่ความเป็นพ่อเขาไปข่มเอาชนะค้าคานกัน ซึ่งก็ทำให้ลูก ไม่พอใจ หรือลูกทุกข์ มีนะมีบางราย บอกให้ลูกเนี่ยลูกนี่เอาแต่เล่นคอมพิวเตอร์เล่นเกมออนไลน์เดี๋ยวนี้ เด็กวัยรุ่นติดมากแม้กระทั่งท่ามะไฟหวานนี่ก็มี เด็กติดเกมออนไลน์เยอะเกมคอมพิวเตอร์ ขโมยเงินไปเล่นเกมออนไลน์ท่ามะไฟต่อไปก็จะลำบากแล้วเพราะว่าจะมี อีกยี่สิบเครื่องเข้ามา ขโมยขโจรคงจะเยอะขึ้น แต่นี่ในเมืองเรื่องที่เรานี่เป็นเรื่องในเมืองเด็กก็เล่นเกมออนไลน์เกมคอมพิวเตอร์ไม่เป็นอันทำงานไม่เรียนหนังสือ ไม่หลับไม่นอนแม่ก็ ทีแรกแม่ก็เตือนลูกไม่ฟังแม่ก็ว่า ลูกก็เลย ประท้วงไม่คุยกับแม่ แม่ก็ ทั้งน้อยใจทั้งทั้งขุ่นเคืองใจ ก็เลยบอกลูกว่าถ้าลูกไม่คุยกับแม่แม่จะฆ่าตัวตาย ไอ้ลูกก็มันก็ไม่สนใจแม่จริงๆด้วย ทำท่าเมินเฉย แม่ก็เลยเสียใจและน้อยเนื้อต่ำใจก็เลย โดดลงมาจาก จากระเบียง ก็ตายไปอันนี้เรื่องเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อปีสองปีที่แล้วนี่เอง ถ้าถามว่าใครผิดนะ อะไรทำให้แม่ตัดสินใจเช่นนั้นลูกก็คงมีส่วนด้วยแต่ว่าแม่ก็ไปยึดติดในความเป็นแม่ว่า ลูกต้องเชื่อฟังแม่ พอลูกไม่เชื่อฟังแม่ไอ้ความยึดติดในเรื่องนี้ในความเป็นแม่ที่จะต้องได้รับการเคารพการเชื่อฟังจากลูก มันก็อาละวาดขึ้นมา พออุปทานมันถูกค้านถูกแย้งก็เกิดความโกรธ แล้วก็ทำในสิ่งซึ่ง ไม่สมควรทำ ที่เราต้องระวังนะไอ้อุปทานเนี่ยมัน ไม่ต้องไป ไปนึกว่ามันเป็นกับคนกับใครกับคนที่มีเงินมีทองอะไรต่างๆมีทรัพย์สมบัติมากมายมีชื่อเสียงแม้กระทั่งกับเรื่องธรรมดาอุปทานมันก็พร้อมที่จะเอามา เราก็พร้อมที่จะมีอุปทานในเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้ได้ เราต้องมีสติตามรู้ให้ทัน อุปทานมันเกิดจากอะไรเกิดจากตัณหา ตัณหาเกิดจากอะไรตัณหาเกิดจากเวทนา เวทนาเกิดจากอะไรเวทนาเกิดจากผัสสะที่ไม่มีสติ ถ้ามีผัสสะ และมีสติเข้าไปกำกับนะ เวทนาโดยเฉพาะเวทนาทางใจคือความพอใจความไม่พอใจ มันก็ไม่ถลำเข้าไป เมื่อไม่ถลำเข้าไปก็ไม่ปรุงเป็นตัณหาเมื่อไม่มีตัณหาก็ไม่เกิดอุปาทานขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราสวดเมื่อกี้สัมมาสติเนี่ยต้อง ไม่ไปมีโทมนัสโสมนัสคือไม่เข้าไปในความพอใจความไม่พอใจนี่มันสำคัญตรงนี้แหละ เพราะถ้าเราเกิดความพอใจไม่พอใจขึ้นมามันปรุงไปเลย เป็นตัณหาอุปาทาน นี่ทำความเข้าใจเรื่องสัมมาสติให้ดีแล้วก็เรื่องอุปาทานด้วย